กาหลงกินข้าวจนอิ่มจนเมียนพาข้าวแล้วเนาะ บ่มีผู้ใดมาแหม เงิดหลาย กาหลงดีครับ แม่นีดีครับ ทักทายนะคะ จากพี่บ่าวคำลาเขาเนาะ พี่หนุ่ม มื้อนี้ดุมหนุ่มคำลา ตอนนี้หนุ่มคำลาพาแซ่บเนาะค่ะเนาะ แล้วไปทำร้านเพิ่นน่ะนะ สวัสดีสาวน้อย สวัสดีครับ โดมดีครับนะคะ จากลุงคำลาเรานะคะ ดีจ้า ลุงคำลานะคะ จากแม่นีนะคะ ส่งกำลังใจให้กันเด้อจ้ะ สุดยอดเลยค่ะแม่นีนะคะ สู้ๆ เด้อค่ะ สู้ๆ เนาะ แม่นีทำไม่นานเนาะ กาหลงทำนาน กาหลงอะ 8 เดือนเนาะ 8 เดือนถึงผ่านเนาะ พี่คำลา พี่คำลา เขาให้กาหลงส่งอันนี้เข้าไปอีก เขาให้กาหลงส่งที่อยู่เข้าไปอีกเนาะ กาหลงเฮ็ดบ่เป็นแหม ลุงคำลา บ่ส่งดอก กาหลงบ่ส่งดอก พอ บ่ให้ก็บ่เอา เขาบอกให้ส่งเข้าไปอีก กาหลงส่งบ่เป็นเนาะ หลงส่งบ่เป็น กาหลงก็สิปล่อยโลด ได้บ่ได้ก็อย่า คร้านเว้าแล้ว กาหลงขี้คร้านเว้า เขาให้กาหลงส่งเข้าไป เขาให้ส่งเข้าไปรอบที่สามนี่ รอบที่สาม หนึ่ง สอง สาม รอบที่สาม มื้อที่สี่แล้ววะ หนึ่ง สอง สอง รอบที่สามนี่เนาะ เขาให้ส่งรหัสเข้าไปอีก กาหลงคร้านแล้ว บ่ส่งดอก แม่นีนะ เขามีคนไปเฝ้าไปจอบเยอะ เห็นอยู่ เห็นอยู่ <laughs> สู้ๆ โลดแม่นีเนาะ <laughs> สู้ๆ นะคะ ยายน้อย ยายน้อย สวัสดียายน้อยค่ะ ยายน้อย ยายน้อย คนรักเกษตรนะคะ แม่น้อย แม่น้อย กาหลงปึกนะ เขาให้ส่งอันนี้ไปอีกรอบนึง กาหลงทำไม่เป็นเนาะ บอกอัน กาหลงเฮ็ดเองบ่เป็นแหม อันลุงคำลาเนาะ กาหลงก็เลยว่า ขี้คร้านบอกแหม คร้านบอกเพิ่นแหม เนาะ เลยเพิ่นก็ส่งตัวอย่างมาให้กาหลงเฮ็ด กาหลงเฮ็ดบ่เป็น ปวดหัว ถ้ามีเพื่อนไปจอดให้มันจะผ่านไวนะคะ จากสตอรี่สาวน้อย ดีจ้า น้อยคนรักเกษตรนะคะ ขอบคุณพี่น้อยนะคะ ขอบคุณแม่น้อยเนาะ เข้ามาให้กำลังใจกาหลงเนาะค่ะเนาะ ภาพกะชัดบ่ชัดกะรับชมให้แหน่เด้อค่ะเด้อ สวัสดีทักทายกันเนาะค่ะเนาะ สาวน้อยบอกเปเฮ็ดให้กาหลงแหน่เด้อ สาวน้อย เว้าเอื่อยๆเด้อบัดทีนี้ บอกช่างเป้เฮ็ดให้กาหลงนี่ กาหลงปึกอีหลีเด้ กาหลงบ่อยากกัน คือไปเรียนรู้น่ะ เฮ็ดโน่นนี่นั่น กาหลงย้านเจ้าของเฮ็ดผิดแหม สาวน้อย ลูกคำหล้า กาหลงสงสัยสิไปบ่ฮอดแล้วเนาะ เฮ็ดมายากๆ มาก็มาจบแค่นี้บ่ คิดว่าอยู่ เบื่อเหลือเกิน ขอบคุณนะคะ โอเค ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อค่ะเด้อ กาหลงขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณแม่นีชาแนลนะคะ สาวน้อยสตอรี่นะคะ แล้วก็ลุงคำหล้าพาแซ่บนะคะ แล้วก็แม่น้อยคนรักเกษตร น้องโดมชาแนลนะคะ แล้วก็คุณปั้งลูกอีสานนะคะ ขอบคุณกำลังใจที่มาส่งให้กาหลงในวันนี้นะคะ ผู้ใดอีก โอ้ย หลุด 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 ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อ บ๊ายบายกันแล้วเรียบรอบหนึ่ง <laughs> โอ้ย นั่น ลืมอีกแล้ว